ขนมปังเบอร์เกอร์ของ Farmhouse นะครับเนื้อนุ่มตัวขนมปังมีโรยงามาด้วยนะครับใครบอกว่าทำได้แต่อาหารคาวหวานๆก็ทำได้วันนี้เราจะทำ Boston Cream Pie Burger ครับ Boston Cream Pie นะครับชื่อเขาเป็นพายแต่จริงๆแล้วเขาคือเค้กครับเค้กที่มีต้นกำเนิดที่บอสตันนะครับโดยจะมีลักษณะเป็น sponge cake สอดไส้ด้วยตัวคัสตาร์ดนะครับแล้วก็ราดด้านบนด้วยช็อกโกแลตกานาชวันนี้ง่ายกว่าอร่อยในรูปแบบที่แตกต่างเราจะใช้ขนมปังเบอร์เกอร์แทนเค้กสปันครับซึ่งเป็นขนมปังเบอร์เกอร์เนื้อนุ่มโรยงาของ Farmhouse นี่เองนะครับเราจะใช้ทั้งหมด2คู่ด้วยกันนะครับทาเนยให้ทั่วนะครับ เราทาเนยให้ทั่วชิ้นขนมปังเบอร์เกอร์นะครับทั้งส่วนฝานะครับแล้วก็ส่วนตัวฐานของเขานำเข้าอบ200องศา3นาทีครับ ขนมปังของเรานะครับสีสวยแล้วก็หอมมากทีเดียวพักให้เย็นลงครับไปทำคัสตาร์ดวานิลากันครับและสำหรับตัวไส้คัสตาร์ดของเรานะครับไข่แดง2ฟองน้ำตาลทรายตีให้เข้ากันครับ แป้งข้าวโพดครับกลิ่นวานิลาตีให้เข้ากันครับ สุดท้ายใส่นมสดครับ คนให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟกวนให้สุกข้นหลังจากนั้นยกออกจากความร้อนใส่เนยครับ คนให้เนยละลายเข้ากันนะครับหลังจากนั้นเราจะลองส่วนผสมด้วยชามน้ำแข็งนะครับเพื่อให้เขาลดอุณหภูมิ ไส้คัสตาร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนต่อไปเราจะไปเตรียมช็อกโกแลตกานาชกันครับในการทำช็อกโกแลตกานาชนะครับง่ายนิดเดียวครับดาร์กช็อกโกแลตกับครีม เรานำเข้าไมโครเวฟนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยไม่เกิน30วินาทีนะครับนำออกมาคนถ้ายังไม่ละลายดีถึงเข้าครั้งที่2ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใครว่าเบอร์เกอร์หวานไม่ได้ และนี่ก็คือบอสตันครีมพายเบอร์เกอร์ลองทำกันดูนะครับ